มิ้นท์ I Roam Alone ขอโทษอีกครั้งปมเที่ยวอัฟกานิสถาน เป็นดราม่าเดือดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปก่อนหน้านี้เลยล่ะค่ะ หลังมิ้นท์ I Roam Alone บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวสาว เจ้าของเพจดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า 5 ล้านคน ไปเที่ยวอัฟกานิสถานในขณะที่เกิดไฟสงคราม ซึ่งตอนนั้นก็มีกระแสเตือนหนักว่าไม่ควรไปเที่ยว เพราะถ้ากลุ่มตาลีบันเข้ายึดเมืองหลวงได้ เจ้าตัวจะเดือดร้อน และอาจจะไม่ได้ออกมาอีกเลย ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวและโต้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ต จนเป็นดราม่าสนั่น ซึ่งไม่นานมานี้หลังจากที่กลุ่มตาลีบันโจมตีและเข้ายึดกรุงคาบูล เมืองหลวงของอัฟกานิสถานได้สำเร็จจริงๆ มิ้นก็ได้ทบทวนตัวเองอีกครั้ง และออกมาโพสต์ขอโทษจากใจจริงอีกครั้ง โดยมีใจความระบุ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง มิ้นออกจากอัฟกานิสถานมาได้สักพักและปลอดภัยดี มิ้นยังคุยกับเพื่อนๆที่อัฟกานิสถานอยู่ตลอด ตอนนี้ทุกคนยังปลอดภัย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา มิ้นอยากบอกทุกคนว่าขอโทษ หลังจากที่ได้ไปทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มิ้นติดค้างคำขอโทษกับหลายคน กับตัวมิ้นเองที่พาตัวเองไปเสี่ยง ทำให้คนรอบข้างว้าวุ่นใจ และทุกคนที่เป็นห่วง และคอยตักเตือนมิ้นเสมอ ช่วงเดินทางที่อัฟกานิสถานเป็นช่วงที่ตรึงเครียด ทั้งสถานการณ์เอง แล้วก็คอมเมนต์ด้านลบที่มาพร้อมกัน มิ้นเองทำผิดพลาดไปหลายอย่าง ทั้งการตอบที่ไม่น่ารัก ลบคอมเมนต์ แสดงความโมโหใส่คนอื่น หลังจากได้ทบทวนกับตัวเองแล้ว ก็รู้ว่าทำไม่ถูก มิ้นควรจะเย็นกว่านี้ และหยุดการตอบโต้ในเวลาที่ไม่พร้อม รอจนอารมณ์เราเป็นกลาง เราจะมองเห็นความห่วงใยของคนมากมาย สำหรับคำชี้แจงที่ดูอวดดีและหลายส่วนไม่น่ารักเลย มิ้นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มิ้นเห็นคนแท็กมาว่าอยากให้ถูกจับเป็นตัวประกัน มีคนชี้เป้าเรากับตาลีบัน จากนั้นก็เห็นหลายคน เอาเรื่องของมิ้นไปวิเคราะห์ ตีความการกระทำของเราไปไกล มีคนจำนวนมากแชร์ไปด่าเต็มไปหมด มิ้นสารภาพว่ามิ้นรู้สึกโกรธ แต่ที่มากกว่าความโกรธคือความกลัว เป็นครั้งแรกที่รู้สึกถึงความเกลียด เกลียดจนอยากให้เราตาย พอคิดแบบนั้น ยิ่งไม่กล้าแสดงความอ่อนแอ หรือยอมรับผิดความผิดพลาดของตัวเอง เพราะเราอยากปกป้องตัวเองและคิดว่าไม่อยากถูกซ้ำเติมอีก โพสต์ที่ชี้แจงเลยออกมาในสภาพนั้น เต็มไปด้วยความแข็งกระด้าง ความอวดดี แสดงความมั่นใจแบบผิดๆและดูไม่น่ารัก โดยลืมคิดว่าจริงๆแล้วก็มีคนจำนวนมากเป็นห่วงเรา และเราทำร้ายจิตใจเขาอยู่ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลไหน ก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างของความไม่น่ารักในครั้งนี้ มิ้นต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ สุดท้ายมิ้นขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามมิ้น มิ้นเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง มีข้อเสียเต็มไปหมด เป็นคนธรรมดาที่มีทั้งความอ่อนแอ ความไม่เข้าใจ ความกลัว อยากให้ทุกคนได้อยู่เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน อยากให้เชื่อว่ามิ้นพร้อม จะเรียนรู้และปรับปรุงเสมอนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจ และพร้อมให้อภัยเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ